สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วช่อง ทุเรียนบ้าๆวันนี้ ผมจะมาทำอะไรเหรอ ก็ เพื่อนๆเห็นทุเรียนไหมครับ ต้นทุเรียนเล็กๆเนี่ยโรคมันจะลงเยอะ ผมก็จะมากางมุ้งให้มันนะครับ เพื่อนๆว่าผมบ้าหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นมุ้งเศษมุ้งนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่ มีมีดนะครับ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็มีเชือกนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมกางมุ้งให้แล้วเนี่ย โรคมันจะลงหรือเปล่าหรือว่า มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเหมือนเดิม นี่นะครับทั้งราทั้ง แมลง ปีกแข็งนะครับ ยัวเยี้ยไปหมด จะเห็นว่าต้นที่โตมันก็โตนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยโรคแมลงมันจะเยอะ ซึ่งผมจะกางมุ้งให้มันเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า วิธีกางมุ้งเนี่ยผมทำยังไงได้ผลหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม มาดูกันเลย นี่ครับเอาไม้ปักเข้าไป สี่ด้านนะครับง่ายๆ ได้หนึ่งด้านนะครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง ตามสเต็ปเลยนะครับทำเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆไม่มีอะไรยาก จะยากตอนกางมุ้งแหละครับ ตอนนี้ทำอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับไม่ใช่จังหวัดที่มีอากาศหนาวนะครับ ถึงจะต้องมากางมุ้งให้เขานะครับ เหนื่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หอบแล้วครับผม อีกสักนิดนะครับอันนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ <laughs> ถึงหรือเปล่า อะไรต่ออะไร ตอนนี้ก็ ขึ้นโครงอยู่นะครับขึ้นโครงไม้ไผ่ เดี๋ยวมาดูตอนผมทำเสร็จนะครับว่า จะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวก็จะมุงด้วยมุ้งนะครับ ง่ายๆ โอเคครับ หยิบตัวใช่ไหม ก็นี่นะครับผมผูก เชือกหมดแล้วนะครับ ทั้ง4มุมนะครับ ก็จะเป็นโครงลักษณะอย่างนี้ แล้วก็คลุมด้วยมุ้ง มุ้งนี้ไม่ต้องสืบนะครับ ผมขโมยมาครับ จากบ้านข้างๆ ก็ได้มาฟรีๆนะครับ ก็คลุมเลยนะครับผม นี่ครับ ต้นทุเรียนกางมุ้งนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่ไหนเขาทำกันบ้างนะครับ แต่ว่า จากเพจทุเรียนบ้าๆนะครับ ก็ มีคนทำแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะกันอะไรได้บ้าง แมลง ปีกแข็งหรือว่าเพลี้ยหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ อาจจะกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ผมก็ลองทดลองให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆชอบก็ ฝาก กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ เลื่อน โอ้มันแน่นมากนะครับ การทดลองนี้นะครับ พูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือ เพื่อป้องกันโรคและแมลงนะครับ ส่วนผลการทดลองนั้นเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ เดี๋ยวผมขอดึงให้ตึงก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา ที่รอชม คลิปของ ช่องทุเรียนบ้าๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กางมุ้ง เขียวให้กับทุเรียนเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูระยะยาวนะครับว่ามุ้งตัวนี้ ผลมันจะเป็นยังไง จะสามารถกันแมลงได้จริงไหมนะครับ ลองดูได้นะครับ เป็นนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม